สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะ วิดีโอนี้มาต่อเจ้า2แผ่น square นี้ให้เป็นถุงกันนะคะ ซึ่งความกว้างนะคะ ก็จะประมาณ 5 นิ้วนะคะ นี่นะคะ โดยการถักแผ่น square รูปหัวใจนี้นะคะ ก็จะติดนะคะ ตัว การ์ดตัว i ไว้นะคะ แปะไว้ตรงที่การ์ดตัว i นะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูวิธีการถัก เจ้าแผ่นหัวใจตัวนี้ได้นะคะ อันนี้เราจะใช้นะคะขนาดนะคะของเส้นไหม4พายนะคะ สีชมพูในการต่อนะคะ ด้านขอบของเขานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาด้านนะคะ ด้านในนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ โอเคนะ เลือกมา1แผ่นนะคะ ตัวด้านหน้านะคะ เราจะทำการ คล้องนะคะ ลงไปนะคะ แทงเข็มเปล่าๆนี่ลงไปในหลักแรกนะคะ ของเจ้าตัวมุมนะคะ จะมีอยู่1หลักนะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหมขึ้นมานะคะ ทำ1โซ่ไว้นะคะ นี่นะคะ มัดเขาไว้แบบนี้นะ โอเค จากนั้นก็ขึ้น3โซ่นะคะ 1 2 3 แล้วก็ย้อนนะคะ มาแทงนะคะ ลงที่โซ่หลักที่1นะคะ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหมลอดเลยนะคะ จะได้เป็นตุ่มแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าม1หลักนะคะ แทงลงในหลักถัดไปทำ single crochet นะคะ อ๋อ ไม่เอาสิ เอาลอดเลยแล้วกันนะคะ ทำเป็นลอดเลยนะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น3โซ่นะคะ 1 2 และ3นะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่โซ่ตัวแรกนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมลอดเลย แล้วก็ข้าม1หลักนะคะ ทำ C ในหลักถัดไปค่ะ ทำใน step นี้นะคะ ไปจนถึงเจ้าตัวมุมนะคะ ตัวสุดท้ายของมุมนี้นะคะ ตัวที่27นะคะ และเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ถักมาถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำแผ่นที่2มาประกบกันนะคะ โดยให้ช่วงมุมนะคะ ชนกันนะคะ แล้วก็ทำ single crochet ลงในช่วงของที่เป็นมุมนี้นะคะ 2 ครั้งนะคะ 1 และ 2 นะคะ โอเค แบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น ให้แทงนะคะ เข็มทะลุไปนะคะ ที่แผ่นหลังหลักที่1นะคะ นี่นะคะทะลุไปเลยนะคะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาทำ single crochet นะคะ 1 ครั้งนะคะ และหลักต่อไปก็ทำเช่นเดิมนะคะ แทงทะลุไปแผ่นหลังเลยนะคะ แล้วก็ทำ single crochet ค่ะ ก็ทำในลักษณะนี้นะคะ จนรอบเลยนะคะ เมื่อมาถึงในช่วงของมุมนะคะ ก็ให้ทำ2ครั้งนะคะ single crochet ลงไป2ครั้งนะคะ และในแต่ละหลักนะคะ ของแถวนะคะ ก็ทำ single crochet ไป1ครั้งตลอดเลยนะคะ เมื่อถึงมุมสุดท้ายแล้วนะคะ มาทำปากกระเป๋าให้อีกแผ่นนะคะ เราก็ต้องพลิกกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นนะคะ3โซ่นะ 1 2 3 และแทงลงที่โซ่แรกนะคะนะ แล้วก็เกี่ยวลอดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่เราต้องไล่มาทางขวานะ ก็คือ ข้าม1หลักนะคะ แล้วก็แทงลงหลักถัดไปนะคะ หลักที่2เกี่ยวเส้นไหมดึงลอดมานะคะ แล้วก็ลอดห่วงเลยนะคะ แล้วขึ้น3โซ่ 1 2 3 ถักนะคะ C ที่หลักโซ่แรกนะคะ แล้วก็ข้าม1หลัก นะ ปิดหลักถัดไปนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปตลอดเลยจนถึงมุมสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายหลัก แล้วก็เชื่อมกันนะคะ จากนั้นนะคะก็ถักโซ่นะคะทำสายค่ะ นี่นะคะ โอเค คลิปนี้นะคะก็จบ เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดคลิก Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ